มาจ้าพี่น้อง กินตำเห็ดขมจ้าพี่น้อง ตำเห็ดขมยั่วๆจ้า เฮาล้างเฮาต้มเฮาแกงเฮาล้างเฮาต้มเรียบร้อยแล้วเนาะจ้าพี่น้องเห็ดขม แล้วมาตำแล้วเบิ่งตำใส่กันกับบักตองพี่น้อง ยั่วๆน้ำลายไหลพอซ่ามามา อืม แซ่บๆจ้าพี่น้อง มาเด้อ อืม แซ่บ อืม กินกับลวกผักจ้าพี่น้อง ตัวดอกงามๆจ้าพี่น้อง สะอ่อน อืม อืม แซ่บจ้าพี่น้องเฮ็ดจั่งซี้กินเด้อผู้ใด กำลังได้เห็ดขม เข้ากันดี แซ่บจ้าพี่น้อง อืม แซ่บแซ่บจ้าพี่น้อง ตำเห็ดขมจ้า อืม ตำเห็ดขมใส่บักตองจ้าพี่น้อง แซ่บ เข้ากันดีเป็นหยัง กินอยู่ใต้ห้องบักตองจ้าพี่น้อง บักตอง ต้นมันก็อยู่นี่ เอามาตำ กำลังเป็นหน่วยสุกจ้าพี่น้อง หน่วยใหญ่ดีอยู่ อืม แซ่บ ยำดีพร้อมจ้าพี่น้อง อืม มาเด้อ กินกับตำบักซอตองนี่ จะเข้ากันดีจ้าพี่น้อง เห็ดนี่มันจะยำกรุบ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 ดีเนาะจ้า ปีน้ำมัน โอ้ยแลนลุนลัดลุนลัดอยู่เห็ดก็ได้ โอ้ยแซ่บจังสิ แซ่บคักแซ่บคักพี่น้อง แซ่บจ้าพี่น้องแซ่บแซ่บ คลิปนี้ก็ขอจบไปแค่นี้เด้อจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ดอกเกศบ้านนาเด้อจ้าสวัสดีค่ะ